วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพฟิล์มกรองแสงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถโทร 02-422-2345
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
ลูกค้า AIS กดดอกจัน 999 สี่เหลี่ยม ซื้อซัมซุงได้คุ้ม
ดอกจัน 999 สี่เหลี่ยม ซื้อโนเกียคุ้มกว่า
ดอกจัน 999 สี่เหลี่ยม ซื้อเอเซอร์คุ้มสุดๆ
คุ้มทุกเครื่อง เพราะลูกค้า AIS กดดอกจัน 999 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ซื้อ Acer Nokia หรือ Samsung รับส่วนลดค่าเครื่อง ค่าบริการ โบนัสโทรฟรี เงินคืนค่าโทร รวมสูงสุด 4,900 บาท ที่ AIS Shop และ Telewiz ทั่วประเทศ กดเลยฟรี ดอกจัน 999 สี่เหลี่ยม สิทธิพิเศษเรื่องมือถือที่มากกว่า AIS 3G 2100
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมวิทย์สิทธิเวคิน ถ้าฟิล์มอเมริกาแท้ๆ ต้องลามิน่าครับ
เอกัญญารัตน์ค่ะ เอชอบลามิน่าเพราะค่ากันร้อนกัน UV เขาเชื่อถือได้ค่ะ
สถาปนิกอย่างผมชอบฟิล์มสวย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย อย่างลามิน่า
Thailand's sun is so strong. I choose Lamina Films to cool me down.
ขอบคุณทุกความประทับใจกับรางวัลฟิล์มคุณภาพยอดนิยม ทาก้า 4 ปีซ้อนจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถ ขอบคุณที่เจาะจงลามิน่า
Lamina, the world's number one window film.
โทร 024222345
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง หลายประเด็นนะครับที่นำมาสู่หลายคำถามในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นคำถามที่คงจะถามด้วยความเป็นห่วงละว่าจากนี้ไป ประเทศชาติจะเดินไปทางไหนนะครับ อาจจะมีสัญญาณบางอย่างที่อาจจะตีความได้ว่าเป็นบวกนะครับแต่ว่าบางสัญญาณนั้นก็อาจจะถือได้ว่ามันก็ยังไม่ได้บ่งชี้นักนะครับว่ามันจะ เคลื่อนหน้าในทางที่จะทำให้มีความหวังได้มากขึ้น มากแค่ไหนนะครับ ที่น่าสนใจแน่นอนครับซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นที่วิเคราะห์กันมาอย่างต่อเนื่องก็คือการที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.ตัดสินใจยุบเวทีตามสี่แยกต่างๆในกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ระดมเอาผู้ชุมนุมมาอยู่กันที่เดียวกันที่ ลุมพินีนะครับ เมื่อวานนี้ตอนสายๆนะครับก็มีการเคลื่อนกลุ่มของผู้ชุมนุมทั้งหมดเนี่ยมาที่สวนลุมพินีนะครับ ก็แน่นอนก็ต้องมีคำถามนะครับว่าการที่คุณสุเทพตัดสินใจในแนวทางนี้มันมีความหมายว่ายังไงนะครับถ้าจะมองในแง่ลบนะครับเหมือนกับที่ทางรัฐบาลแล้วก็พรรคเพื่อไทยมองก็จะบอกว่านี่คุณสุเทพก็คงยอมรับความจริงแล้วล่ะว่า จะเดินหน้าจัดชุมนุมตามสี่แยกต่างๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์เพื่อที่จะปิดกรุงเทพหรือว่า Bangkok Shutdown นั้น ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าจำนวนผู้คนก็ลดน้อยลงนะครับเงินสนับสนุนหรือว่าท่อน้ำเลี้ยงนั้นก็ชักจะร่อยหรอนะครับ ก็จะมองอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าไปฟังคำชี้แจงของกปปส.โดยเฉพาะคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยก็คงมีเหตุผลที่ตรงกันข้ามกับการวิเคราะห์หรือว่าการตั้งข้อสังเกตของฝ่ายรัฐบาลนะครับ คุณสุเทพอธิบายอย่างนี้ก็บอกว่าเหตุผลที่ต้องตัดสินใจยุบการชุมนุมที่ปิดการจราจรตามสี่แยกต่างๆนั้นก็เพราะว่า ปิดกรุงเทพมา1เดือนครึ่งนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะในแง่ของการทำให้เห็นชัดเจนว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้นเป็นรัฐบาลที่ล้มเหลว ไม่สามารถที่จะบริหารประเทศชาติได้นะครับ แล้วก็คิดว่าเดือนครึ่งก็เป็นเวลานานพอแล้วล่ะที่จะเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นว่ารัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้นล้มเหลวยังไง ความเดือดร้อนเกิดขึ้นเดือนครึ่งนั้นก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับคุณสุเทพก็ยอมรับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่านี่เป็นการตัดสินใจเพื่อที่จะจัดทัพใหม่นะครับหลังจากที่ใช้เวลาเดือนครึ่งในการปิดกรุงเทพ แต่จริงๆสิ่งที่คุณสุเทพพยายามจะบอกนะครับก็คือว่า แล้วก็ยอมรับด้วยก็คือว่าการปิดกรุงเทพเดือนครึ่งนั้นมันก็ไม่สามารถทำให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้นเปลี่ยนใจได้นะครับ ข้อเรียกร้องของกปปส.ก็ชัดเจนมาตลอดก็คือให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้น ลาออกจากการทำหน้าที่รักษาการนะครับแต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะปิดกรุงเทพมานานแล้วเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ว่าประเด็นนี้ คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ยอมถอยเหมือนกันนะครับ คุณสุเทพก็ยังมีความมั่นใจนะครับฟังจากน้ำเสียงเมื่อคืนนี้ว่าเนี่ยหลังจากที่ ตัดสินใจยุบ เวทีตามสี่แยกต่างๆแล้วมาอยู่ที่สวนลุมพินีที่เดียวเนี่ย มันก็คงจะทำให้ ต้องกลับมาทบทวนยุทธวิธีจากนี้ไปนะครับ แน่นอนก็เหมือนกับยอมรับแล้วครับว่าการชุมนุมตามสี่แยกนั้นไม่ได้ผลมากนักนะครับอาจจะได้ผลในแง่ของการสร้างกระแสแต่ว่า ไม่ค่อยจะได้ผลในแง่ทำให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้นยอมถอยเท่าไหร่นัก แต่ว่ายังยืนยันนะครับว่าการรณรงค์ให้มีการบอยคอตกดดัน สินค้าของคนในตระกูลชินวัตรนะครับและการที่จะปิดกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ย ก็ยังเป็นยุทธวิธีที่จะดำเนินต่อไปและเชื่อว่านี้เป็นยุทธวิธีที่น่าจะได้ผลมากที่สุดนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่คงต้องมีคำถามเหมือนกันนะครับว่าการที่กองทัพบกออกมาแสดงความแข็งกร้าวนะครับต่อความเคลื่อนไหวของ กลุ่มมวลชนของรัฐบาลนะครับจนถึงขั้นเรียกร้องให้มีการแบ่งประเทศไทยนะครับ เรื่องนี้คุณสมฤทัยคือฟังดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่กองทัพบกก็คงจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่า ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะทางฝ่ายนปช.กลุ่มที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะจะอธิบายยังไงก็ตามว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการแบ่งแยกจริงๆหรอกนะครับเป็นแค่วาทกรรม แต่ว่าเราก็รู้นี่ว่าที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องใหม่นะเรื่องนี้ใช่ไหมมันมีการพูดกันมาตลอดแล้วล่ะว่าถ้า มันไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับมันก็ต้องแบ่งประเทศเป็น2ส่วนละนะครับก็คือเป็นส่วนที่พูดง่ายคือ ประเทศหนึ่งก็เป็นของเสื้อแดงไปอีกประเทศหนึ่งก็เป็นของที่เหลือไปนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ ใน 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันพูดชัดเจนมากขึ้นนะคือจะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาคิดอยู่แล้วเขาต้องการผลักดันอยู่บนเวทีของนปช.ทุกเวทีเนี่ยก็พูดเรื่องนี้แหละนะครับ
ไม่ใช่เฉพาะแค่พูดนะคะ มีการกระทำที่เห็นได้ชัดเจนอย่างเช่น มีการไปตั้งเป็นกลุ่ม เป็นเครือข่าย ของคนเสื้อแดงอะค่ะ
ครับ
ทางภาคเหนือเนี่ยที่ทางทำให้ทางทหารเนี่ยต้องไปดำเนินคดีเหมือนกัน ที่บอกว่าจะตั้งเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายอาณาจักรล้านนา
ครับ
ตรงนั้นนะคะ
ครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่า ทางผู้บัญชาการทหารบกนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย โดยชี้แจงผ่านทาง รองโฆษกกองทัพบกนะครับพลเอกวินไทยสุวารีเมื่อวานนี้ ก็คือให้พิจารณาดำเนินการทางกฎหมายเลยนะ เพราะว่านี่มันก็ผิดรัฐธรรมนูญแน่นอนนะครับเพราะว่ามาตราแรกของรัฐธรรมนูญก็พูดถึงเรื่องการที่ประเทศไทยจะต้อง
ใช่ แบ่งแยกไม่ได้
แบ่งแยกไม่ได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ทางฝ่ายมวลชนของรัฐบาล
ค่ะ
กำลังทำอยู่เนี่ยมันชัดเจนมากว่าต้องการแบ่งแยกและประเด็นที่ผมคิดว่ามันต้องเป็นคำถามใหญ่ละที่ ท่านนายกยิ่งลักษณ์ต้องตอบแบบว่าท่านเอง มีจุดยืนต่อเรื่องนี้ยังไง
อืม
ถ้าไม่เห็นด้วยก็คงต้องออกมาพูดชัดเจนเลย ในฐานะที่เป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยใช่ว่าให้มวลชนรัฐบาลเนี่ยหยุดเคลื่อนไหวหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยท่านเองก็ไม่เคยมีความเห็นนะหรือว่าแสดงจุดยืนต่อเรื่องนี้เลยนะครับ
ไม่ได้พูดอะไรออกมาชัดๆค่ะ
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ อย่าลืมว่าท่านทำไมจะรักษาการอยู่นะและพร้อมจะตายคาสนามประชาธิปไตยใช่ไหม <laughs> การเป็นประชาธิปไตยนี่มันไม่ใช่แค่เลือกตั้งอย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องของการที่ต้องปกป้อง ทุกอย่างของสังคมให้เป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามรัฐธรรมนูญด้วยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะมา ฝ่าฝืนหรือละเมิด รัฐธรรมนูญกฎหมายเนี่ยมันก็ถือว่ามันไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของสนามประชาธิปไตยได้นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ผมคิดว่าวันนี้คงมีคนถามล่ะ ถ้ามีโอกาสได้พบกับท่านนายกนะใช่ไหมเพราะ
ค่ะ
พบท่านนายกทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่ค่ะ
ท่านอยากให้พบเมื่ออยากให้พบเท่านั้นเองใช่ไหม
สำหรับนายกวันนี้เนี่ย เท่าที่ตรวจสอบกับผู้สื่อข่าวของเราเมื่อเช้าคือว่าเมื่อวานนี้ทางทีมนายกแจ้งมาว่าวันนี้นายกจะเข้าที่สำนักปลัดกลาโหมที่เป็นที่ทำงานเดิมของนายกแต่ปรากฏว่าล่าสุดเช้านี้คือนักข่าวเนี่ยก็เตรียมไปที่กลาโหมปรากฏว่าทางทีมนายกแจ้งมาว่านายกจะเข้าสรส
อืมอืม
ซึ่งก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่า นายกจะเข้าไปที่สรสจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบอกว่าจะเข้าแต่ก็ไม่ได้เข้า
อ่า ครับ
เข้าใจว่า ตอนนี้นายกก็คงอยากจะแสดงปรากฏตัวให้เห็นอยู่ว่านายก
อืม
ยังมีตัวตนอยู่นะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะทำงานไม่ได้สักทีเดียวเลย 100% เนี่ยแต่ก็คือก็ยังมี movement ให้เห็นอยู่ค่ะ
ครับ ผมว่าคำถามใหญ่ก็คือการที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยตัดสินใจปรับกลยุทธ์ของการชุมนุม นะครับมาชุมนุมอยู่ที่สวนลุมพินีแห่งเดียวเนี่ย มันจะเป็นการส่งสัญญาณได้ไหมว่ามันจะทำให้โอกาสของการเจรจาพูดคุยกับ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันสามารถที่จะฟื้นกลับมาได้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยมันก็มีความพยายามละที่จะให้ทั้งสองฝ่ายนี้คุยกันคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ
ค่ะ
กกต.เนี่ยก็ส่งสัญญาณมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าเนี่ย อาทิตย์นี้แหละจะมีการพูดคุยกันจะมีผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
ที่บอกว่ามีบทบาทใช่ไหมนัดคุยต่อเลยก็แสดงว่ายังมีความพยายามที่จะพูดคุยกันต่อ
นัดต่อ ค่ะ ค่ะคือ
เพราะผมก็ไม่คิดว่าคุณสุเทพจะยุบเวทีง่ายๆโดยไม่เห็นสัญญาณอะไรบางอย่างนะใช่ไหม
คือถ้าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ท่านหลวงปู่พุทธอิสระไปเจอกับคุณสมชาย โดยที่มีคุณสมชัยนี่แหละเป็นตัวกลางวันนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
จาก2และต่อไปจะเพิ่มเป็น4และจะเพิ่มเป็น6ซึ่งแน่นอนว่าตัวคนที่จะเพิ่มเป็น4เนี่ยก็จะมีพูดถึงหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อ่าอ่า
คุณอภิสิทธิ์กับ คุณจารุพงษ์
ครับ
แล้วถ้าเพิ่มเป็น6เนี่ยก็มีพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์กับคุณสุเทพ
อืม
แต่ทีนี้จะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูเพราะว่าในส่วนเบื้องต้นที่ตอนที่หลวงปู่ไปคุยเนี่ย เท่าที่ดิฉันตรวจสอบเนี่ยก็ยังบอกว่าหลวงปู่ก็มีอิสระ
ครับ
ในการไปพูดคุยคือไม่ได้เกี่ยวคุณสุเทพแล้วหลังจากนั้นคุณสุเทพก็ยังบอกว่าคุยไปเถอะ
อ่าอ่า
นิมนต์หลวงปู่คุยไปเถอะแล้วแต่คือมันก็ยังมีภาพที่ความเป็นอิสระของหลวงปู่ที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับคุณสุเทพเลยซะทีเดียวเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่ก็ต้องดูเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อ่าครับเราจะเรียกไอกระบวนการพูดคุยแบบนี้นะมันอาจจะไม่ยังไม่ถึงขั้นเจรจานะคือต้องมองว่าเนี่ยการพูดคุยกันที่หลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยก็มาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็มีคนใกล้ชิดทั้งสองฝ่ายเนี่ยมานั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยน ข้อเรียกร้องกันเนี่ยเราอาจจะมองได้ว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ คนในวงในเขาเรียกว่าเป็น shuttle diplomacy ไง
ค่ะ
คือการทูต ถ้าแปลแบบให้เห็นภาพง่ายๆคือแบบเทียวไร้เทียวคือ ก็คือยังไม่เป็นการเจรจาระหว่างคู่กรณีโดยตรง แต่ว่ามีคนกลางอย่างพระพุทธอิสระเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ใช่เป็นแกนหลักของกระบวนการนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าเป็นคนที่สามารถที่จะไปหยั่งเสียงดีกว่า
เป็นจุดเริ่ม
ไปหยั่งเสียงไปทดสอบแทนคุณสุเทพได้ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าฝ่ายนั้นเขาต้องการอะไรแล้วฝ่ายเราถ้าจะผลักดันอะไรไปเนี่ยเขาจะรับแค่ไหนยังไงใช่ไหม
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็คือการเจรจาในเรื่องที่มันมีความซับซ้อนเรื่องที่มีความยุ่งยากเรื่องที่เป็นความขัดแย้งสูงๆเนี่ย มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าไม่ควรจะคาดหวังว่าคู่กรณีเนี่ยจะมานั่งลงพูดคุยแล้วก็ มีข้อตกลงร่วมกันภายในไม่กี่วันนะครับมันปกติที่มันต้องผ่านกระบวนการแบบหยั่งเสียงก่อนนะครับคือมีตัวแทนที่จะไปพูดจา ว่าถ้าเราเสนออย่างนี้คุณรับได้ไหมคุณจะเสนออะไรกลับมาเป็นการเรียกร้องตอบแทนหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ย ดูเหมือนว่าโจทย์มันเริ่มต้นที่ คุณยิ่งลักษณ์ต้องออก
อืมใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่านี่เป็นข้อเรียกร้องพื้นฐานของกปปสเลยถ้าตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับการตอบสนองที่เหลือนี่คงไม่ต้องพูดคุยกันใช่ไหม
คือโจทย์แรกของฝ่ายกปปสคือคุณยิ่งลักษณ์ต้องออกแต่โจทย์ของฝ่ายรัฐบาลก็คือว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ออกแล้วยังไงต่อ
อ่าใช่ใช่
แล้วจะโดนบี้ต่อหรือเปล่าเรื่องคดีจะยังไงเรื่องธุรกิจของชินวัตรจะยังไงเพราะว่าถ้าเราดู แผนของทางกปปสตลอดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือบี้
ใช่ครับอืม
คือถึงแม้ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะออกเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะจบมีการพูดไปถึงเรื่อง
อืม ใช่ครับ อืม
การยึดทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ผมว่าปกติของกระบวนการการต่อรองเนี่ย
ค่ะ
คือตอนเนี้ยก็เห็นชัดเจนว่าทางกปสเนี่ยก็คงจะมีการแบ่งหน้าที่คนทำงานไปหลายส่วนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณสุเทพนี่ก็หน้าฉากอย่างเดียวนะครับก็คือไม่ได้ไม่ถอยไม่ต้องมาพูดจานะครับคุณยิ่งลักษณ์ออกอย่างนี้ไม่พอต้องติดคุกต้องยึดทรัพย์ต้องอยู่ประเทศไม่ได้ไงนะใช่ไหม
อืม ต้องประกาศจุดยืนที่ชัดเจนค่ะ
ใช่ไหมแต่นั่นคือการยกระดับ
อืม
ไอ้การต่อรองขึ้นมาไง
ค่ะ
แล้วเนี่ยเวลาไปต่อรองจริงๆเนี่ยมันก็แน่นอนก็บอกว่าเอ๊ะแค่คุณสมมตินะครับก็คือคุณยิ่งลักษณ์ออกอย่างเดียวพอไหม
อืม
ไม่ยึดทรัพย์ได้ไหมอยู่ในประเทศไทยต่อไปได้ไหมแล้วก็ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ออกเนี่ยเอาคุณสุรพงษ์ขึ้นมาแทนยอมรับได้ไหมหรือว่าคุณทักษิณสามารถกลับมาได้เมื่อไหร่ยังไงคดีต่างๆคุณทักษิณนั้นสามารถที่จะ
อืม ค่ะ
มีการ ที่จะหาทางที่จะบรรเทาได้แค่ไหนยังไงแล้วคดีของคุณยิ่งลักษณ์เองที่อยู่ในมือของปปชอยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะหาทางทุเลาได้แค่ไหนยังไงบ้างนะครับทั้งหมดนี้ก็คงจะคาดเดาได้นะครับว่าคงเป็นประเด็นของการต่อรองเพราะผมก็ไม่เชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่จะไม่ยอมพูดคุยเลยนะ
ใช่
เพราะคุณยิ่งลักษณ์ก็รู้ดีเนี่ยว่าไม่มีทางที่จะลากอย่างนี้ไปอีกหลายเดือนหรอกนะครับ
เพราะว่าทางมุมของกปปสเองเนี่ย ก็ยังมีการวิเคราะห์กันคือเข้าใจว่าในการเจรจาเนี่ยคนที่รู้จริงๆเนี่ยจะมีไม่กี่คนหรอก
ครับ
คนน่าจะเป็นคุณสุเทพแล้วก็คนรอบตัวใกล้ๆจริงๆเลยแต่คน วงถัดออกมาเนี่ยก็ยังมีการประเมินกันบอกว่าเชื่อว่ากระบวนการพยายามเจรจาเนี่ยน่าจะมีอยู่
ครับ
แต่เขาก็ยังดูแล้วเนี่ยคิดว่า การที่คุณสุเทพย้ายเวทียุบเวทีไปอยู่ที่สวนลุมเนี่ย ไม่น่าจะใช่เหตุผลหลักในเรื่องการเจรจาคือการเจรจาเนี่ยไม่ใช่เหตุผลหลักในเรื่องการยุบเวทีออกไป
อืม ครับ
แต่เหตุผลหลักเนี่ยมันมีเรื่องอื่น ที่พูดกันตรงๆก็คือเรื่อง ธุรกิจภาคเอกชนย่านนั้นเนี่ย
ครับอืมอืม
ได้รับผลกระทบแล้วก็เท่าที่ดิฉันพูดคุยกับในบรรดาของแกนนำกปปสเนี่ยเขาก็บอกว่าคือภาคเอกชนที่เป็นรายใหญ่เนี่ยได้รับผลกระทบเขายังพอรับได้
ครับ
แต่ที่เป็นรายย่อยจริงๆเนี่ยเดือดร้อนเยอะเรื่อง
อืมอืม
แม่คงแม่ค้าค่าเช่าที่ค่าอะไรเนี่ยมันไม่ได้ลดลง
ครับ
รายจ่ายเขามากเหมือนเดิมแต่รายได้เขาลดลงตรงนี้คือก็ทำให้ทางกปปสเองเนี่ยก็ต้องทบทวนและถึงที่สุดก็คือเขาบอกว่าเหตุผลเนี้ยเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ยุบเวทีไปแล้วก็มีเหตุผลอื่นประกอบก็คือเรื่องความปลอดภัยการรักษาความปลอดภัยนี่ก็เป็นเรื่องหลักเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
เพราะว่าที่ผ่านมากระจายอยู่หลายเวทีก็ดูแลความปลอดภัยยากค่ะ
ครับ เพราะว่าคุณสุเทพนะครับถึงจุดหนึ่งก็คงต้องยอมรับความจริงว่าไม่ว่าจะระดมคนมามากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จะเดินสายเรียกแขกกี่ครั้งก็ตามเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ไม่ยอมถอยอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเพราะว่ายังกุมอำนาจรัฐอยู่ใช่ไหมไม่มีความจำเป็นจะต้องตอบสนองอะไรเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณสุเทพคิดว่า1
อืม
เดือนครึ่งปิดกรุงเทพมาก็น่าจะเป็นการสร้างกระแสพอแล้วล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ปล่อยให้กลไกที่มันน่าจะทำงานได้ผลมากกว่า ทำงานดีกว่านะครับก็คือคดีเรื่องโครงการรับจำนำข้าว ที่อยู่ในมือของปปชใช่ไหมครับแล้วก็คดีที่อยู่ในศาล
ใช่ค่ะ
รัฐธรรมนูญอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณสุเทพเล็งเห็นพอสมควรนะว่ามันมีเงื่อนไขมีกลไกบางอย่างที่มันสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้คนกรุงเทพมากกว่าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นตัวช่วย
อืม
และถ้าเราดูจากที่คุณสุเทพประกาศวันก่อนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่การถอยทัพนะ
อืม
แต่เป็นการจัดทัพใหม่เพื่อให้มีความเข้มแข็งซึ่งถ้าเราดูโดยองค์รวมเนี่ยการที่จัดทัพใหม่ถ้าเชื่อตามที่คุณสุเทพบอกนะคะเป็นการจัดทัพใหม่เนี่ย จะทำให้เป้าหมายในการที่จะเข้าไปโจมตีเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยการกระจายอยู่ในหลายๆพื้นที่คนที่เดือดร้อนเรื่องการจราจรเรื่องพ่อค้าแม่ค้าเรื่องธุรกิจภาคเอกชนแต่ถ้าเป็นจุดเดียวเนี่ยเขาบอกว่าต่อไปโฟกัสชัดเจนก็คือ1ธุรกิจชิน
อืมอืม
2ก็คือหน่วยราชการ
ครับ
ไม่ต้องไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า
ใช่ครับ
อย่างที่คุณเทพชัยว่าก็คือว่าตอนนี้กระบวนการอื่นๆถ้าจะมองว่าเป็นตัวช่วยเนี่ยอย่างปปชเนี่ยกำลังเดินหน้ามาแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นเกมแบบกดดันรุนแรงแบบเมื่อก่อน
ครับ แล้วถ้ามองในแง่ของยุทธวิธีเนี่ย ผมคิดว่าคุณสุเทพก็คงจะเห็นแหละว่าความสำคัญของเวทีทั้งหลายที่จัดกันที่ช่วงที่ผ่านมาเดือนกว่าๆที่มาปิดกรุงเทพเนี่ย ความสำคัญอาจจะไม่ได้อยู่มากเท่าในที่เวทีมากเท่ากับบนหน้าสื่อมวลชนนะ
อืมค่ะ
ใช่ไหม เพราะว่าสิ่งที่สื่อมวลชนรายงานไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ทีวีโซเชียลมีเดียนะมันมีกระแสที่มันมีผลมากกว่าจำนวนคนที่ไปปรากฏบนเวทีหรือว่าที่ชุมนุมเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดก็ตามที่คุณสุเทพยังมีประเด็นนะครับยังเคลื่อนไหวในการที่จะสร้างกระแสอยู่ได้เนี่ยความสำคัญมันอยู่ที่ว่าสื่อมวลชนรายงานยังไงด้วยติดตามยังไงด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าจำนวนคนที่ผ่านมาเนี่ยสื่อมวลชนก็ไม่ได้รายงานเท่าไหร่นักนะว่าคนน้อยคนมากหรือว่ามีกี่คนใช่ไหม
อืม ค่ะ
เพียงแต่รายงานทุกเช้าว่าตื่นเช้ามาทำมีอะไรบ้างยังไงแต่ว่าน้ำหนักไปอยู่ที่สิ่งที่คุณสุเทพพูดทุกวัน
มันมีประเด็นอะไรอืม ค่ะ
มากกว่าจำนวนคนที่มาหรือว่ากิจกรรมบนเวทีเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่นั้นเนี่ยคุณสุเทพก็มองว่ามันก็ไหนๆก็ไม่จำเป็นจะต้อง พึ่งจำนวนคนที่ต้องตกระกำลำบากต้อง มาชุมนุมกันทุกวันเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการเนี่ยอย่างเช่นการเดินสายปิดกระทรวงทั้งหลายใช่ไหมครับ
ค่ะ
การบอยคอตธุรกิจบริการของคนในตระกูลชินวัตรเนี่ย คุณสุเทพมองว่ามันจะได้ผลในแง่ของการสร้างกระแสมากกว่าในการที่จะเดินหน้าจัดการชุมนุมแล้วก็ปิดถนนต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วในแง่ของตัวช่วยถ้าพูดถึงเรื่องปปช.ก็ส่วนหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งที่เราคุยไปตอนต้นก็คือบทบาทของทางกองทัพอันนี้ต้องจับตาเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะว่า
ครับ
อย่าง ประเด็นล่าสุดก็คือความเคลื่อนไหวของทางแม่ทัพภาค3ทางภาคเหนือที่ดูแลภาคเหนือเนี่ยท่านพลโทปรีชาจันทร์โอชา
อืมครับ
น้องชายท่านผบ.ทบ.ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการสั่งให้ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วและที่ที่ฉันบอกว่ากลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวทางภาคเหนือที่ให้จับตาเป็นพิเศษเนี่ยก็คือกลุ่มสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนล้านนา คือเรียกว่าเป็นการตั้งกลุ่มที่ชัดเจนแล้วก็วันนี้ที่ต้องจับตาก็คือว่าจะมีการประชุมหน่วยงานขึ้นตรงกองทัพบก
ครับ
ซึ่งแม่ทัพภาค3ก็บอกว่าวันนี้จะมีการรายงานรายละเอียดให้กับผบ.ทบ.ทราบ
อืมครับ ครับประเด็นนี้แหละที่มันคงจะเป็นเหตุผลที่ใหญ่มากเลยที่ให้กองทัพเนี่ยมีบทบาทในเรื่องนี้มากขึ้น ถ้ากองทัพบอกจะเอาจริงในเรื่องนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่หมายถึงเรื่องของการขู่อย่างเดียวนะหรือว่าดำเนินการทางกฎหมายอย่างเดียวเนี่ยถ้ากองทัพเอาจริงเนี่ยผมคิดว่าสัญญาณมันชัดเจน
ค่ะ
นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะมีผลในแง่การปรามด้วย อาจจะผมไม่แน่ใจนะว่าเหตุผลที่ทางมวลชนของรัฐบาลเนี่ยชูเรื่องของการแบ่งประเทศขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นด้วยอารมณ์หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์อยู่แล้วได้จังหวะก็เลยพยายามที่จะชูเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันตีกลับในเชิงลบนี่เยอะมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแน่นอน รัฐบาลโดยเฉพาะผู้นำรัฐบาลเนี่ยพยายามจะชูธงประชาธิปไตยมาตลอด แต่ว่าเอ๊ะถ้าบอกว่าประชาชนซีกของเขาเนี่ยนะต้องการแบ่งประเทศเนี่ยมันแปลว่าอะไรแสดงว่าสิ่งที่พูดอยู่เรื่องของการเชิดชูประชาธิปไตยเนี่ยมันก็เป็น การพูดเป็นวาทกรรมมากกว่าใช่ไหมเป็นการพูดถึงประชาธิปไตยในแง่ของการที่จะสร้างภาพมากกว่าหรือเปล่านะครับผมว่าตรงเนี้ยที่คงจะต้อง
อืม
รัฐบาลเองคงปฏิเสธไม่ได้ต้องมีจุดยืนชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ
ข้อหาที่มีการไปแจ้งความการดำเนินการของทางกลุ่มเสื้อแดงก็คือว่ากระทำการฐานเป็นกบฏ คืออันนี้มันย้อนกลับเลยนะคะจากเดิมที่ทางฝ่ายรัฐบาลเล่นงานคุณสุเทพอยู่ข้อหากบฏ
ครับครับ อ่า
ปรากฏว่าตอนนี้คน ฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลก็โดนจัดการเรื่องนี้อยู่
ครับ
ก็คือเป็นสิ่งที่คงต้องจับตาคือทางฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยเท่าที่ฉันคุยเนี่ยวันก่อนเขาก็พูดหลังจากคุยไปคุยมาบอกว่าปัญหามันเยอะเหลือเกิน แบ่งเป็นรัฐ อย่างที่พูดกันก็ดีเหมือนกัน
อ่า
เราเลยบอกว่าเอ๊ะแสดงว่าคนเสื้อแดงแกนนำเสื้อแดงก็คิดอยู่เหมือนกันสิ เขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดหรอกเพียงแต่ว่าปัญหามันหาทางแก้ไม่จบสักที
อ่า
อันนั้นน่าจะเป็นหนทางเหมือนกัน
ครับผมว่าพูดมันพูดได้นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติหรือในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่มีคนบางคนบางกลุ่มอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเอาง่ายๆไม่ต้องพูดเลยอย่างตัวอย่างง่ายๆอย่างเชียงใหม่เนี่ยถามว่า
ค่ะ
ในตัวเชียงใหม่เองเนี่ยทุกคนในเชียงใหม่เห็นด้วยกับ กลุ่มคนเสื้อแดงหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้าเราไปตรวจสอบความเห็นของคนเนี่ยมันก็มีไม่เยอะมีไม่น้อยนะครับที่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทางนปช.ทำในเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนในเชียงใหม่ไม่น้อยเหมือนกันเขารับไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่แบ่งประเทศนะเผลอๆจังหวัดต้องแบ่งด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> แต่จะทำให้เห็นภาพจริงๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายก็คือว่า เชียงใหม่ต้องแบ่งเป็นหลายต้องแบ่งเป็น2จังหวัดก็ได้นะเพราะว่าก็มีคนในเชียงใหม่ที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ทางนปช.ทำอยู่นะครับหรือว่าในจังหวัดอื่นๆในภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยในขอนแก่นในโคราชอะไรก็ตามเนี่ยอย่าคิดว่าการที่ มีมวลชนของกลุ่มเสื้อแดงมาชุมนุมแล้วก็เรียกร้อง แสดงจุดยืนในเรื่องนี้แล้วทุกคนจะเห็นด้วยนะเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันคงจะต้อง คุยกันเยอะละว่ามันสมควรแค่ไหนที่จะพูดถึงเรื่องของการ แบ่งแยกประเทศเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย รัฐบาลก็เป็นรัฐบาลที่ต้องดูแลประเทศชาตินี้อยู่นะครับและยิ่งอ้างถึงเรื่องประชาธิปไตยอยู่เนี่ยสิ่งแรกที่รัฐบาลต้องทำโดยเร็วที่สุดในขณะนี้ก็คือต้องออกมาเบรกเรื่องนี้
อืม ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งสั้นๆก่อนจะหมดเวลาก็คือว่าวันพรุ่งนี้ครบ30วันหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่2กุมภาพันธ์นะคะก็คือจริงๆเป็นเดดไลน์บอกว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าภายใน30วันต้องประชุมสภาให้ได้ตอนนี้ประชุมสภาไม่ได้ทางฝ่ายรัฐบาลเขาก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าอันนี้จะเป็นประเด็นที่ทำให้เขาโดนเล่นงานในแง่มุมข้อกฎหมายอะไรอีกหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่ก็จะมีคนไปร้องใช่ไหมครับให้มีการวินิจฉัยว่ารัฐบาลยังอยู่ในฐานะรักษาการได้ต่อหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารัฐธรรมนูญระบุชัดเจนว่าหลังการเลือกตั้ง30วันต้องเปิดประชุมสภาคือพูดง่ายๆว่าจะต้องหมดสภาพของรัฐบาลรักษาการโดยเร็วที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาละครับเวลาวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ